สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Q&A ที่นี่ถามจริงตอบตรงนะคะ กับนฤมลบุญสนอง นักวางแผนการเงิน CFP และเจ้าของเพจเมาส์เรื่องหุ้นกับคุณลูกหมูค่ะ วันนี้มีคำถามดีๆนะคะคำถามนี้เป็นคำถามที่สนุกนะคะ จากคุณวีค่ะ ถามเรื่องงงจังเลยค่ะ Fund Flow เวลาเขาคุยกันภาษาเทพแอบงงๆค่ะ แล้ว Fund Flow เนี่ยที่พูดถึงกระทบต่อพันธบัตรหุ้นกู้ ดอกเบี้ย น้ำมัน ทอง หรือไม่ดอลลาร์ค่าเงินบาทอย่างไรคะ วันนี้มีคำตอบนะคะคำว่า Fund Flow เนี่ยค่ะและถ้าเราแยกตัวออกมาเราพบว่าตัว Fund คืออะไร FUND Fund นะคะ แปลว่ากองทุนหรือทุน หรือเงินทุนทั้งหลายค่ะนะคะ Flow คือการเคลื่อนนะคะ การเคลื่อนที่ ฉะนั้นธรรมชาติเนี่ยของการเคลื่อนที่ของ Fund Flow ค่ะ ก็จะเคลื่อนที่จากผลตอบแทนที่สูงนะคะ เมื่อที่ใดที่ได้ผลตอบแทนสูงก็จะถูกถ่ายหรือขายออกนะคะ มาดูว่าผลตอบแทนที่ไหนต่ำกว่านะคะ ก็จะเอาเข้าไปลงทุน เราเรียกว่า Fund Flow นั่นเอง ทีนี้มันจะมีผลอย่างไร เรามาดูฉาร์ตนี้กันนะคะ เวลาเงินทุนนอกไหลเข้ามาในประเทศ เขาก็เห็นว่า เอ้ย ค่าเงินบาทบ้านเราอ่ะค่อนข้างต้องบอกว่าอ่อน เช่น ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 31 สมมุตินะคะ หรือ 32 เขาเอาเงินเข้ามาเนี่ยเขาสามารถ 1 US ดอลลาร์สามารถแลกได้ 32 บาทนะคะ เขาก็เอาเงินเข้ามาเนี่ยค่ะ เฮ้ย แลกได้ 32 เนี่ยถือว่าเอ้ยเคกำไรนะคะ อันนี้พักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แต่เมื่อไหร่เนี่ยค่ะ ในกรอบฝั่งขวามือที่เห็นนะคะ เมื่อไหร่จะไหลออกก็คือเมื่อเอาเงินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนอยากได้ค่าเงินบาท ค่าเงินบาทจาก 32 ก็จะหล่นมาที่ 31 ก็จะหล่นมาที่ 30 หล่นมาที่ 29 เขาเรียกว่าแข็ง และเป็นจังหวะนี้ค่ะ นักลงทุนก็เห็นว่าอ้าวตอนแรกเข้ามาเนี่ยแลกได้ 32 ตอนนี้จะแลกกลับนะคะ ใช้เงินแค่ 29 บาท ก็ไปแลกได้ 1 เหรียญ ฉะนั้นเขาก็เงินกลับออกไป อันนี้ก็เงินไหลออกนะคะ ก็อาจจะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าได้นะคะ แต่ ในมุมนี้เราจะให้เห็นในตลาดลงทุนในหุ้นนะคะ เช่นกันเมื่อเขาเอาเงินเข้ามาแล้ว เขาก็หาโอกาสว่าราคาหุ้นในตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราถูกหรือเปล่า ถ้ายังถูกอยู่นะคะ เขาก็ไปซื้อเส้นสมมุติตอนแรกเข้ามาเนี่ยราคาบาทอยู่ที่ 32 แล้วราคาหุ้นดัชนี SET Index อยู่ที่ 1,500 จุด อ้าวนะอดีตตกมาจาก 1,700 วันนี้เขาก็รีบไปซื้อเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เวลาซื้ออะไรก็ตามของอะไรก็ตามที่มีคนซื้อเยอะๆนะคะ ราคาก็จะปรับตัวสูงขึ้นจากดัชนี 1,500 จะเป็น 1,600 โอ้โหกำไรต้อง100จุดค่ะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนกลุ่มนี้ก็จะขายหุ้นนะคะแล้วก็มาดูค่าเงินว่าเอ๊ะค่าเงินตอนแรกมา32ตอนนี้29นะพอขายหุ้นเสร็จหุ้นก็ตกถูกไหมคะก็ไปซื้อค่าเงินบาทแล้วเอาออกไป Fund Flow ก็จะออกไปอันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่มันสอดคล้องกับ Fund Flow ทีนี้มาเรื่องดอกเบี้ยนิดนึงค่ะมีคำถามว่าเอ๊ะถ้าเป็นดอกเบี้ยแล้วมันจะผกผันกับราคาพันธบัตรอย่างไรนะคะก็คิดง่ายๆค่ะถ้าสมมุติราคาพันธบัตรเนี่ยตอนนี้ให้ผลตอบแทนอยู่ประมาณ 5% แล้วบอกว่าแนวโน้มดอกเบี้ยจะขึ้นแนวโน้มดอกเบี้ยจะขึ้นจากนี้ไปนะคะเพราะว่าต่ำมามากเลยคนก็คิดว่าอ้าวถ้าดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยปัจจุบันมันก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ฉันถือพันธบัตรเนี่ยตอนนี้ 5% อย่างนั้นฉันขายพันธบัตรออกเลยดีกว่าไหมแล้วก็มารอลงทุนระยะสั้นเพื่อต้องการในช่วงระยะเวลาที่ดอกเบี้ยมันขึ้นไปเรื่อยๆเผื่อจะได้ผลตอบแทนมากกว่า 5% นั่นเองฉะนั้นเมื่อแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะราคาพันธบัตรจึงปรับตัวลดลงในทางตรงกันข้ามถ้าเมื่อไหร่ดอกเบี้ยแนวโน้มมันจะตกลงไปเรื่อยๆแล้วราคาพันธบัตรยังอยู่ที่5บาทคนก็อยากจะไปถือพันธบัตรครองไว้เพราะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าก็จะวิ่งไปซื้อพันธบัตรกันใหญ่เลยนะคะทำให้ราคาพันธบัตรปรับตัวสูงขึ้นตามภาพนะคะอันนี้คือ ความเกี่ยวโยงกันทั้งหมดนะคะแต่ทีนี้มีคำถามที่ว่าเอ๊ะถ้าเรา จะพูดถึงในเรื่องของ ดอกเบี้ย กับหุ้นต่างกันยังไงเช่นเดียวกันค่ะเมื่อไหร่แนวโน้มดอกเบี้ยกำลังจะขึ้นหรือบอกว่าเฟดบอกว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยทุกคนก็คิดว่าหุ้นที่มันมีราคาสูงอยู่แล้วตอนนี้ดัชนี 1,650 1,700 สูงมากแล้วนะคะก็เลยคิดว่างั้นขายทำกำไรและเอาเงินไปฝากดีไหมนี่คือเหตุผลว่าถ้าแนวโน้มเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆเนี่ยค่ะหุ้นอาจจะมีการอ่อนตัวลงเพราะคนคิดแบบนี้ค่ะขายก่อนขายเอากำไรก่อนแล้วก็ไปรอเพื่อได้ผลประโยชน์ทางดอกเบี้ยแทนนะคะทีนี้มาพูดถึงน้ำมันกับทองอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเท่าไหร่แต่พวก ทองเนี่ยมักจะขึ้นเมื่อเกิดวิกฤตเช่นสถาบันการเงินล้มหรือวิกฤตโรคระบาดหรืออะไรก็ตามที่คนคิดว่าไปลงในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมันเสี่ยงไปอยู่ในทองปลอดภัยกว่าฉะนั้นราคาทองคนก็แห่ไปซื้อก็ทำให้ปรับตัวสูงขึ้นนะคะแล้วราคาน้ำมันล่ะมันเกี่ยวกับอะไรมันก็เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดสงครามหรือทะเลาะกันระหว่าง ผู้ผลิตอเมริกานะคะหรือซาอุดิอาระเบียทะเลาะกันทำให้ น้ำมันมีปัญหาในการผลิตน้ำมันขาดตลาดแน่นอนค่ะเมื่อของมันขาดตลาดคนต้องการเท่าเดิมมันก็วิ่งไปซื้อน้ำมันราคาน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นแต่ในทางตรงข้ามถ้าน้ำมันมีล้นตลาดเลยเนาะโอ้โหทุกคนผลิตน้ำมันกันออกมาหมดเลยแต่เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีคนใช้ราคาน้ำมันก็อ่อนตัวลงฉะนั้นราคาน้ำมันก็จะปรับขึ้นลงตามความต้องการของ คนนะคะกับ demand supply ที่ออกมาน้อยนั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยการไหลเวียนของเงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยที่เล่ามาถึงนะมันคือธรรมชาติเหมือนถ้าอะไรที่ผลตอบแทนสูงนะคะย่อมจะถูกทำกำไรค่ะก็ถูกขายนะคะแล้วก็มองหาในผลตอบแทนที่ต่ำเหมือนกับน้ำย่อมไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอกลายเป็นพอเมื่ออยู่ที่ต่ำแล้วคนแย่งกันซื้อก็จะกลายเป็นน้ำพุพุ่งสู่อากาศอีกครั้งแล้วก็กลับมาตกอันนี้คือวัฏจักรของธรรมชาติจริงๆค่ะอันนี้คือ Fund Flow ค่ะ